สวัสดีครับ รายงานผลฟุตบอลวันนี้ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เกม เอฟ เอ คัพมีหลายคู่มากมาย ผลสกอร์มาดังนี้นะฮะ เชลซี ทีมจากพรีเมียร์ลีก ถล่มเอาชนะมอร์คัม ทีมจากลีกทูไปได้ สี่ประตูต่อศูนย์ ได้ประตูจากเมสันเมาท์ ติโมแวร์เนอร์ คาร์ลฮัสซันโอดอย และไคฮาแวร์นะฮะ อันนี้เป็น เอฟ เอ คัพรอบสาม ส่วนทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ถล่มเอาชนะเบอร์มิงแฮม สามประตูต่อศูนย์ ได้ประตูจากเบร์นาร์โดซิลวา สองลูก และฟิลโฟเดน หนึ่งลูก ส่วนผลสกอร์คู่อื่นๆ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ถล่มเอาชนะมาลีน ห้าประตูต่อศูนย์ บริสตอลเอาชนะพอร์ตสมัธ สองประตูต่อหนึ่ง บาร์นสลีย์เอาชนะทัสเมียโรเวอร์ สองประตูต่อศูนย์ เชลแนมเอาชนะแมนฟิลด์ สองประตูต่อหนึ่ง ครอรี่เอาชนะลีด สามประตูต่อศูนย์ และที่ทางด้านลาลิกาสเปน เลวานเต้เอาชนะเอบา สองประตูต่อหนึ่ง คาดิชเอาชนะเดปอร์ติโบอลาเบส สามประตูต่อหนึ่ง เลอัลบายาโดลิดแพ้บาเลนเซีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โรม่าเสมออินเตอร์ สองประตูต่อสอง ปาม่าแพ้ลาซิโอ ศูนย์ประตูต่อสอง อูเดเนเซ่แพ้นาโปลี หนึ่งประตูต่อสอง เวโรนาเอาชนะโครโตเน่ สองประตูต่อหนึ่ง ฟิออเรนติน่าเอาชนะกายาลี หนึ่งประตูต่อศูนย์ ยูเวนตุสเอาชนะซาสซูโอโล สามประตูต่อหนึ่ง บุนเดสลีกาเยอรมัน เอาบวกแพ้สตุตการ์ด หนึ่งประตูต่อสี่ บีเลเฟลเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน หนึ่งประตูต่อศูนย์
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ